ตัวอย่างแรกนะครับ ตอนนี้ครูได้ทำการครอปตารางภาษีมาแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าในปีภาษี สองห้าหกสี่ นะครับ ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีสมาชิกที่มีเงินได้นะทั้งหมด สี่ คน ประกอบด้วย สมชาย สมหญิง สมศักดิ์ และก็สมทรงนะครับ มี สี่ คน โดยที่สมชายเนี่ยมีเงินได้สุทธิอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สมหญิงมีเงินได้สุทธิอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สมศักดิ์มีเงินได้สุทธิอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท และสมทรงมีเงินได้สุทธิอยู่ที่ แปดแสน บาท อยากรู้ว่าแต่ละคนต้องเสียภาษีคนละเท่าไหร่นะครับ ภาษีเกิดจากเงินได้สุทธิคูณกับอัตราภาษีนะครับภาษีเกิดจากเงินได้สุทธิคูณกับอัตราภาษี ทีนี้เริ่มต้นที่คนแรกสมชาย สมชายเนี่ยมีเงินได้แค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท มันอยู่ในช่องที่หนึ่ง ไม่เกินแสนห้า ถ้าไม่เกินแสนห้าแปลว่าสมชายได้รับยกเว้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนแรกสมชายนะ ไม่ต้องเสีย เหตุผลเพราะว่าเงินได้เขาต่ำกว่าแสนห้า แต่การที่ต่ำกว่าแสนห้าไม่ต้องเสียภาษีก็จริง แต่ถ้ามีเงินได้นะครับ ต้องยื่นภาษีด้วย ถามนะครับ ถ้าบุคคลมีเงินได้จะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีด้วยนะครับ ถึงแม้จะไม่ต้องเสียภาษีก็ตาม ทีนี้ถัดมาครับ สมหญิง สมหญิงเนี่ยมีเงินได้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกิดดูตามตารางเนาะ จะเห็นว่าของสมหญิงอยู่ช่องนี้ ช่องตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง สามแสน บาท แต่อย่าลืมนะ การที่จะไปช่องนี้ได้ หมายความว่านักเรียนต้องเติมช่องก่อนหน้าให้เต็มก่อน ช่องก่อนหน้าเนี่ยเต็มก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หมายความว่าครูต้องแยกเงินได้ของสมหญิงเนี่ยออกมาเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก่อน เพื่อเติมช่องแรกให้เต็ม พอเติมเต็มเสร็จปุ๊บส่วนที่เกินเกินจาก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อให้ครบ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทส่วนเกินให้เติมช่องที่สอง ส่วนเกินก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับลองเช็คนะพอรวมทั้งสองส่วนนี้จะต้องได้เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่าเดิม ทีนี้แปลว่าสมหญิงตอนนี้มันกินสองช่วงนะ ช่วงสีส้ม ช่วงสีส้มคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกได้รับยกเว้นไม่ต้องคิดภาษี แต่ช่วงสีเหลือง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้เสียภาษีในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่านักเรียนก็ต้องไปหาว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน คือเท่าไหร่ ก็คือ ห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปลว่าสมหญิงเสียภาษีแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ เลขศูนย์ตัวแรกมาจาก เงินก้อนแรกนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ยกเว้นภาษีก็คือเสียศูนย์บาท แล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ มาจากก้อนนี้ ก้อนที่คิดจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะครับ พอรวมแล้วสมหญิงจะเสียแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือลักษณะของการคิดแบบขั้นบันได นักเรียนจะไปขั้นไหนต้องเติมขั้นก่อนหน้าให้เต็มก่อนเสมอ นะครับ ถัดมาคนที่สาม สมศักดิ์ สมศักดิ์เนี่ย มีเงินได้สุทธิอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท รอบนี้จะเห็นว่า สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย มันไปถึง ชั้นที่สาม ชั้นนี้เนี่ย มันมีมูลค่าตั้งแต่ สามแสนหนึ่ง บาทจนถึง ห้าแสน บาท ซึ่ง สมศักดิ์มีเงินได้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เลยตกชั้นสาม แต่การที่จะไปถึงชั้นสามได้นั้น ต้องเติมสองชั้นแรกให้เต็มเสียก่อน ก็คือเติมชั้นที่หนึ่งให้เต็ม เติมชั้นสองให้เต็ม หมายความว่าเงินได้ของสมศักดิ์ก้อนนี้ สามแสนห้าหมื่น เนี่ย ครูต้องเติมช่องแรกสีเขียวก่อนให้เต็ม เติมไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นครูต้องเติมช่องสีส้มให้เต็มเช่นเดียวกัน ถึงจะขึ้นชั้นสามได้นะ ช่องสีน้ำตาลน้ำตาลส้มๆเนี่ย ซึ่งช่องนี้มีมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง สามแสน บาท มูลค่าในช่วงนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถูกไหม ก็คือตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง สามแสน บาทนะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เติมให้เต็ม พอเติมเต็มเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เนี่ย เงินได้ของสมศักดิ์คือ สามแสนห้าหมื่น ครูเติมสองช่องแรกเต็มแล้วไป สามแสน ยังขาดอีก ห้าหมื่น แปลว่า ห้าหมื่น ต้องเติมช่องที่สาม นะครับ ใช้สามช่องนะ พอเติมช่องที่สามเสร็จปุ๊บ ลองเช็คสิครับว่ารวมกันแล้วได้ สามแสนห้าหมื่น เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ถ้าได้เท่าเดิมแปลว่าโอเค คิดเลขถูกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าบวกกันแล้วไม่เท่ากับ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยอาจจะเติมผิดนะครับ ไปนับมาใหม่ เช่นเดียวกันครับ คิดเหมือนสมหญิงเลย สมศักดิ์เนี่ยก้อนแสนห้าตัวนี้ยกเว้นก็คือเสียไป ศูนย์บาท แต่ก้อนนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เสียเต็มๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย ตารางก็บอกไว้แล้วว่ามันเป็นภาษีสูงสุดในขั้นนี้ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย คำว่าภาษีสูงสุดเกิดจาก เราเอาเงินได้เต็มแม็กในขั้นนี้นะ คูณกับอัตราภาษีจะเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท หมายความว่าตอนนี้ขั้นที่สองเสียเต็มแม็กอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ขั้นที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นตั้งหลักนะครับ ก็เป็น ห้าหมื่น คูณ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย ใช่ไหม ห้าหมื่น ครับ คูณ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย เนี่ย จะเท่ากับ ห้าพัน บาท หมายความว่าในขั้นที่สามเนี่ย เราเสียไม่เต็มแม็กเนาะ เพราะเรามีเงินได้แค่ ห้าหมื่น ในขั้นสาม เสียภาษีอยู่ที่ ห้าพัน บาท เวลาจ่ายจริง ต้องเอาภาษีทุกขั้นรวมกัน เพราะฉะนั้น สมศักดิ์ ก็คือช่องแรกศูนย์มาจากแสนห้าสีเขียว อันที่สอง เจ็ดพันห้า มาจากชั้นที่สองเต็มแม็ก อันที่สามครับอีก ห้าพัน รวมแล้วต้องเสียภาษีทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทมาจากศูนย์บวก เจ็ดพันห้า บวก ห้าพัน ห้าพัน มาจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น และคนสุดท้ายครับ เช่นเดียวกัน สมทรงมีเงินได้สุทธิอยู่ที่ แปดแสน บาท ตอนนี้เนี่ย แปดแสน บาท จะเห็นว่ามันอยู่ในช่วงนี้ ตั้งแต่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง หนึ่งล้านบาท อยู่ช่องนี้เนาะ แต่ทีนี้ เราต้องทำการเติมช่องก่อนหน้าให้เต็มทั้งหมดก่อน นะครับ ช่องแรก เหมือนเดิมเลย เติมไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ช่องที่สองก็เติม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเหมือนกัน ช่องที่สามครับ ช่องที่สาม สามแสนหนึ่ง จนถึง ห้าแสน เนี่ย มีมูลค่ารวมอยู่ที่ สองแสน บาท ช่องที่สามครับ ช่องที่สี่นะ ช่องที่สี่ ห้าแสนหนึ่ง บาท จนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท มีมูลค่ารวมอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ต้องเติมให้เต็มก่อนเนาะ ในสี่ขั้นแรก ทีนี้ ลองเช็คนะครับว่าในสี่ขั้นแรกเนี่ยเราเติมเท่าไหร่แล้ว จะเห็นว่าในสี่ขั้นแรกเนี่ยเราเติมไปแล้วนะ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท จริงๆไม่จำเป็นต้องบวกเลขนะ สังเกต สังเกตตัวนี้ ตัวขั้นสูงสุดของชั้นที่สี่ มันเต็มแม็กที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท แปลว่าเติมมาสี่ขั้นเนี่ย รวมแล้วได้ เจ็ดแสนห้าหมื่น แต่เงินได้ของสมทรง แปดแสน หมายความว่ายังขาดอีก ห้าหมื่น ซึ่ง ห้าหมื่น ต้องเติมช่องที่ ห้า ไป ห้าหมื่น หมายความว่า สมทรงจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่บ้าง ดูนะครับ ช่องแรกแสนห้าแรกศูนย์ยกเว้นภาษี ช่องที่สองเต็มแม็กก็ต้องเสีย เจ็ดพันห้าร้อย เต็มแม็ก ช่องที่สาม สองแสนเต็มแม็ก ก็ต้องเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ก็คือ สองหมื่น เต็มแม็ก ช่องที่สี่ เสียเต็มแม็กเหมือนกัน สองแสนห้าหมื่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ว่าช่องสุดท้ายช่องที่ห้าอันนี้ไม่เต็มแล้วเพราะเสียแค่ ห้าหมื่น ก็ต้องคิดว่า ห้าหมื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น คือเท่าไหร่ นะครับก็เป็น ห้าหมื่น คูณกับ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย จะมีค่าเป็น หนึ่งหมื่น บาท หมายความว่าช่องที่ห้านะครับสมทรงเสียแค่ หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้ เวลาคิดเลขครับเพื่อความรวดเร็วเนี่ยอัตราภาษีเนี่ยมันจะมีช่องขวามือที่เขียนว่าสะสมไว้ หมายความว่าสมทรงเนี่ยต้องจ่ายภาษี ชั้นนี้ใช่ไหม การคิดเลขจะง่ายมากครับ ถ้านักเรียนต้องการหาภาษีชั้นที่ห้านักเรียนสามารถใช้สะสมของชั้นก่อนหน้าได้ ก็คือ หกหมื่นห้าพัน มาบวกกับ หนึ่งหมื่น หกหมื่นห้าพัน มาจากไหน มาจากไอ้ก้อนเนี้ยบวกกันแล้วได้สะสมเท่านี้ หมายความว่าถ้าเรียนจ่ายเต็มแม็กเต็มแม็กเต็มแม็ก ขวามือคือช่องสะสมในกรณีเป็นเต็มแม็ก ถ้าเรียนจะคิดชั้นที่ห้าก็แค่ลอกเต็มแม็กสะสมมาแล้วบวกไปอีกหมื่นหนึ่ง หรือจะเอาสามตัวนี้บวกกันเราค่อยบวก หนึ่งหมื่น ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า สมทรงเนี่ยต้องเสียภาษี หกหมื่นห้าพัน บาท บวกกับ หนึ่งหมื่น บาท จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง นะครับ อันนี้คือการคิดภาษีแบบ ขั้นบันได สรุปนะขั้นแรกต้องดูว่าเงินได้สุทธินั้นตกช่องไหน ถ้าตกช่องหลังๆต้องเติมช่องก่อนหน้าเนี่ยให้เต็มให้เต็มให้เต็มเสียก่อน ถ้าเติมจนเต็มเนี่ย อัตราภาษีสูงสุดแต่ละขั้นคือ คอลัมน์นี้ นะครับเช่นเติมนี้เต็ม แสนห้า ก็เสีย เจ็ดพันห้าร้อย เต็มๆเติมตรงนี้เต็ม สองแสนห้าหมื่น ก็เสีย สามหมื่นเจ็ดพัน เต็มๆ ส่วนเกิน ก็ค่อยไปคิดแยกอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือตัวอย่างการคิดภาษีแบบขั้นบันได